นี่แหละครับสิ่งนี้แหละครับที่ผมรอนะครับและทุกคนก็ดีใจนะฮะเฮกันนะฮะ เฮของจริง ยืนยันแล้วนะครับยืนยันแล้วข่าวมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ผมก็รายงานช้าหน่อยต้องขออภัยแต่ว่าต้องเช็คดูความชัวร์ก่อนนะครับและก็ดูข้อมูลก่อนว่าอะไรเป็นยังไงนะทำไมถึง ให้แค่ห้าร้อยนะฮะไม่ใช่ห้าร้อยนะเดิมอ่ะสองร้อยหรือสามร้อยใช่ไหมปกติคือสามร้อยนะครับบวกเพิ่มอีกห้าร้อยเป็นแปดร้อยครับนานสามเดือนเออใช้ได้เลยนะครับ เพื่อการหมุนนะครับเป็นการเยียวยาอย่างหนึ่งด้วยแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะฮะอ่ะรายละเอียดอ่านข่าวกันเลยผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เพิ่ม ได้เงินเพิ่มห้าร้อยบาทนานสามเดือนโอ้โห อย่างนี้สินะครับถ้าให้ดีเพิ่มแปดร้อยเลยเป็นไงนะครับ ที่ประชุมสบส มีมติเพิ่มวงเงินผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนห้าร้อยบาทนานสามเดือนตุลาถึงธันวาคมเฮ้อดีเย่เดือนหน้านะอีกสิบห้าวันเดี๋ยวใจเย็นๆ อีกสิบห้าวันเท่านั้น เมื่อเร็วๆนี้ ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบ การระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบส โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบหลักการมาตรการรักษาระดับ การบริโภคภายในประเทศและเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยและประชาชนทั่วไปโดยเพิ่มวงเงินในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐห้าร้อยบาทนานสามเดือนนะครับตุลาถึงธันวานะครับ เพิ่มนะฮะเพิ่ม แล้วผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีผู้ถือบัตรจำนวนกี่ล้านคนนะครับจำนวน สำหรับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย มี สิทธิ์ ประมาณสิบสี่ล้านคน ได้สิทธิ์รับเงินร่วม รวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือห้าร้อยบาทสามเดือนนะครับ จำนวนหนึ่ง ใบต่อหนึ่งสิทธิ์นั่นแหละหากไม่ใช้ในเดือนนั้นจะสมทบไม่ได้นะครับก็คือให้ใช้ทุกเดือนนะครับเดือนไหนเดือนนั้นเลยนะไม่งั้นเงินหายนะฮะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสด เอ ที เอ็ม นะฮะ ไม่สามารถใช้ร่วมกับมาตรการเยียวยาคนละครึ่งว่าอันนี้ถือว่าหมดสิทธิ์เรื่องของ มาตรการเยียวยาคนละครึ่งนะฮะเพราะคนละครึ่งเนี่ย เออ สามพัน บาทแน่นะฮะ สามพัน บาท แต่ว่าสามเดือน เออแต่ที่แน่ๆเราก็ต้องใช้ โอ้โหอย่างน้อยก็ร้อยบาทแล้วเนาะไม่ไม่ดิอย่างมากอ่ะร้อยบาท นะจ่ายเงินสดไปร้อยบาทนะฮะเราก็จะได้ รับค่าช่วยเหลืออีกร้อยบาทเท่ากับเราได้สินค้ามาทั้งหมดรวมมาสองร้อยบาทนะครับแต่เราใช้บัตรนี้อย่างเดียวก็โอเคนะ เรียกว่า อ่า เงินไม่หายนะไม่ต้องใช้เพิ่มด้วยนะครับ สำหรับมาตรการเยียวยา จะเริ่มโอนเงินตั้งแต่เดือนตุลาถึงธันวาคมจะให้เป็นวงเงินเพิ่มในบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อนำไปใช้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่ร่วมรายการนะฮะก็คือตามปกติทั่วไปนั่นแหละนะครับ เสียดายที่เรายังไม่สามารถเอาใช้ อ่าคือมันต้องใช้แอปเป๋าตุงเป๋าตังนั่นแหละนะเราก็จะเอาไปใช้ร้านย่อยๆหรือตามตลาดได้ใช่ไหมอันนั้นเป็นสิทธิ์ของ เอ่อการลงทะเบียน คนละครึ่งนะเยียวยาคนละครึ่งนะโครงการนั้นนะฮะถือว่าเราน่าจะหมดสิทธิ์นะ อยากจะลองลงทะเบียนจังเลยนะถึงลงได้ไปยังไงก็ต้องชำระคืนเสียคืนอยู่ดีนะหรือเผลอๆเดี๋ยวเขาเช็คขึ้นมาก็ไม่ผ่านนั่นแหละนะฮะยังไงก็เขาบอกมาแล้วว่าไม่ได้ก็อย่าไปเอาอย่าไปอันนี้เลยนะอย่าไปทำนะฮะ ให้สิทธิ์คนอื่นบ้างนะครับ สำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะปัจจุบันกรมบัญชีกลาง จากปกติโอนเงินเข้าเดือนละสองร้อยใช่ไหมสำหรับผู้มีรายได้นะ สามหมื่นถึงหนึ่งแสนขึ้นไปอ่ะนะ โอ้โห มีเงินเป็นแสนแล้วนะสามหมื่นนี่ถือว่าเยอะแล้วยังมีบัตรอีกอ่ะคิดเอา โอ้โหจนไหมล่ะ ถือว่าไม่น่าจะจนแล้วเข้าข้างจะเริ่มมีตังไงแต่ไม่ว่ากัน ที่แน่ๆสามร้อยบาทเนี่ยสำหรับคนที่อ่ามีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น เนี่ยนะฮะ อ่ะไม่เกิน สามหมื่น ถือว่าคนจนนะโอเคก็ได้ตามนั้นดังนั้นเมื่อรวมอีกห้าร้อยบาทนะครับต่อเดือนเนี่ยตุลาถึงธันวาเลย รวมแล้ว ได้วงเงินจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ อ่ะจัดไป เอาเป็นว่าเป็นข่าวที่ดีฮะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณลุงตู่ขอบคุณรัฐบาลนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้นะฮะ ฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอมอ่านขอบคุณครับ